สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นด่าน ด่านนี้ก่อนนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะทุกคน ถ้าเสียงเบาก็ขอโทษนะคะ พอดีว่าเจ็บคอนิดหน่อยค่ะ ก็รอนะคะทุกคน ขออนุญาตพักก่อนนะคะ ขออนุญาตย้ายกล้องได้ไหม มาแล้วทุกคน อุ้ย ทุกคน อันนี้ที่ไม่เก่งเลยอ่ะเอ้ย อันนี้เราไม่เก่งเลย อ้าว เห็นไหมทุกคน ทุกคน เราก็ไม่อันนี้ถ่ายเลย เพราะว่าเราอะเล่นอันนี้ไม่เก่งเพราะว่าเราไม่ชอบแบบนี้แหละ นี่อุ้ย น่ากลัวมากเลยเอ้ย แล้ว แล้วคน ว้าว ว้าวโอ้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  ทุกคนอันนี้คือแบบว่า ทุกคนใครเคยเล่นคอมเมนต์ด้วยนะ ใครเคยเล่นคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคน ไหนหรอพี่เลยเฮ้ยอันนี้ไป ว้าวทุกคน ตอนนี้เราเสียงออกมากเลยอะ ว้าว นี่เราต้องเริ่มใหม่ได้นะ อ๋อ ฮึบ ทุกคนอันนี้คือได้ยังไง อ๋อ อ้าว ทำไมมันก็ตกนั่น ทุกคนเราไม่เก่งนะ เอานะ นี่ ทุกคนอันนี้คือง่ายมากใช่ไหมทุกคน คือว่าเราอะหวาย โอ้ ทุกคนอันนี้คือ พวก คนอันนี้คือว่าเราอะ หายากนะทุกคน ครับอันนี้ที่กดค้างนะไอ้ โอ้ย ขอให้นะถูกต้องนะ นี่ทุกคน หรือว่าเราอะ เราไม่ค่อยชอบแบบออกนี่นะแต่ว่า ทุกคนได้ยินเสียงไหมเอ่ย อันนี้ขออนุญาตนะคุณว่า ทุกคน ข้างบนเหมือนฉันเยอะอะ ทุกคนอย่าเล่นนะคือนะทุกคน ถ้ามีเสียงคนแทรกก็ขอโทษนะ คะ ว้าว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เขาถามว่าอันนี้มันคนแบบขายแบบ อุ้ย ทุกคนที่กดผ่านเอ้ยพวกเรากดผ่านนะ เพราะว่าถ้าเราไม่กดก็ไอ้ตัวเนี่ยคือเราผ่านแล้วเอ้ย ไม่ใช่คือเราผ่านแล้วนะทุกคน อันนี้แหละ ไป นี่ทุกคนคือว่า เฮ้ย พวกเราอะก็ถึงหรือเปล่าไม่รู้ถ้าถึงพวกเราขออนุญาตจบคลิปนะ ว้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราเอ๊ะเดี๋ยวพี่จะเอ้ยโอ๊ยขอโทษทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบว่าอันอื่นนะ ขออนุญาตกดคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย